สวัสดีครับผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทยและช่อง Buzz Station คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธงศึกมวยไทย 7 สีในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 สดจากสนามมวยช่อง 7 สี เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไป เปิดหัวรายการในวันอาทิตย์นี้ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบกับนายฮอกราชานนท์จะชกกันในพิกัด 117 ปอนด์คู่ที่2 Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทย พบกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานี จะชกกันในพิกัด 115 ปอนด์ คู่ที่ 3 รองคู่เอกเดชภานุ ส.พงษ์อมร พบกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย จะชกกันในพิกัด 112 ปอนด์ และคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ พันศักดิ์ ว.วรรณทวี พบกับเพชรน้ำหนึ่ง ต.สุรัตน์จะชกกันในพิกัด 128 ปอนด์ @PAK24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย @PAK24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูมวยคู่ที่ 1 เปิดหัวรายการในวันอาทิตย์นี้บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบกับนายฮอกราชานนท์จะชกกันในพิกัด 117 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ สูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆฟ้า 17 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 50 ไฟต์บุเรงนองเป็นมวยอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทไฟเตอร์ เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัด เตะหนักต่อแรง หมัดศอกอันตรายอาวุธครบเครื่อง ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร สถิติ 5 ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ 3 แพ้ 2 3 ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนไทยแลนด์สรุ่งศักดิ์ที่เวทีมวยช่อง 7 สี ชกแก้มือแพ้คะแนนไทยแลนด์สรุ่งศักดิ์ที่วันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพ ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 3 รวยชัยพอพิมรที่เวทีมวยช่อง 7 สี เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินในฮอกราชานนท์ชื่อเดิมยอดเพชรราชานนท์นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดตรัง สูง 170 เซนติเมตรในฮอกเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยจังหวัด 2 ประเภทตั้งรับจับทาง ดักเตะดักแทงเป็นมวยฝีมือดี ซ้อมที่ค่ายมวยราชานนท์3ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดตรัง ชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์ที่เวทีมวยช่อง 7 สี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนไทยแลนด์สรุ่งศักดิ์ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้บูเรงนองเป็นมวยเปิดเกมประเภทเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงทุกลูกหมัดศอกอันตรายเป็นมวยมีนาทีทองซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัดมีรายการชกที่เวทีมวยช่อง 7 สีอยู่เป็นประจำต้นๆมีลุ้นนับลุ้นน็อกในขณะที่ในฮอกราชานนท์หรือว่ายอดเพชรเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยจังหวัด2เป็นมวยตั้งรับหลักเหลี่ยมไอคิวสมองมวยดีช่วงหลังจะเดินสายชกทางภาคใต้ล่าสุดกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นมวยฝีมือดีเป็นพระเอกภูธรคู่นี้ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิวสมองมวยอยู่ที่ในฮอกประเภทอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกเดินเปิดเกมอยู่ที่บูเรงนองชอบไปที่บูเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มต้นๆมีลุ้นนับน็อกเตะขาต่อยหมัดอาวุธทีต่อทีหนักแรงกว่ามีรายการชกในเวลากลางวันที่เวทีมวยช่อง 7 สีอยู่เป็นประจำมีความคุ้นชินในเวทีมากกว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นส่วนในฮอกไม่ชินกับการชกในเวลากลางวันและช่วงหลังๆจะชกตามเวทีภูธรมากกว่าไฟนี้บูเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มจะเอาชนะในฮอกราชานนท์ไปได้มาดูมวยคู่ที่2 Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยพบกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีจะชกกันในพิกัด 115 ปอนด์มาดูที่นักมวยมุมแดง Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทย นักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์สูง 172 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 30 ไฟต์ Facebook เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาว ประเภทคว้าคอล็อกคอ เตะนำค้ำปล้ำตี ขวางหน้าค้ำแทง เป็นมวยบู๊เข่าเปิดเกม ประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียว ประเภทหาเกียร์ถอยไม่เจอ ธาตุมวยดีร่างกายแกร่งทั่วแผ่น เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมอยู่กับคุณพ่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ใกล้วันชกจะมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สถิติ 4 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 1 3 ไฟท์ล่าสุดแพ้คะแนนคีเลียนพุ่มพันม่วงที่เวทีมวยช่อง7สี เสมอปูตินสวนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนปูตินสวนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่อง7สี เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเด่นพรเพชรเอกปัตตานี นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดสงขลา สูง 170 เซนติเมตร เด่นพรเพชรเป็นมวยเข่าอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยเปิดเกมมวยขวารูปร่างสูงยาว ประเภทเตะขวาต่อยขวา วงในเตะปล้ำค้ำแทง ประเภทนอกได้ในดี ซ้อมที่ค่ายมวยสอสันเพชรจังหวัดสงขลา ไฟล่าสุดที่ชกไว้ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้เข่าเจอเข่า Facebook เป็นมวยเข่าแข็งแรง ร่างกายแกร่งทั่วแผ่น เป็นมวยเข่าดุดันเชิงไม่สนชนลูกเดียว ฝีมือมวยความเป็นมวย ทางมวยอาจจะดูแข็งๆ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ไฟหลังๆเริ่มดีขึ้น ได้ลูกแข็งแรง ได้ลูกขยัน ได้สภาพร่างกาย อยู่ในทีมงานของพีเคแสนชัยมวยไทยยิม บรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีจะดังเป็นพิเศษ เป็นนักมวยโซเชียลมีแฟนคลับตามชมตามเชียร์อย่างล้นหลาม ไฟล่าสุดถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวย ดูว่าพัฒนาฝีมือได้เร็ว ในขณะที่เด่นพรเพชรเป็นมวยเข่าเหมือนกัน ประเภทเดินเสียบเดินแทงล็อกค้ำปล้ำตี อาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ชกไว้ล่าสุดตั้งแต่เดือนมีนาคม ต้นปีที่ผ่านมาถือว่าหยุดไปหลายเดือน ซึ่งยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามีการเคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัดหรือไม่ เข้าเจอเข่าสำหรับมวยคู่นี้วัดกันที่ความแข็งแกร่งของร่างกาย ชอบไปที่ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทย มีรายการชกอยู่เป็นประจำ ร่างกายแกร่งทั่วแผ่น เข่าแลกเข่าที่ต่อที่ดูแกร่งกว่า ธาตุมวยดีกว่า กระดูกมวยการผ่านมวยถือว่าคู่ขี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ไฟนี้ชกที่เวทีมวยช่อง7สี ซึ่งชกในเวลากลางวัน Facebook ดูว่าจะได้เปรียบ มีลูกเดินมีลูกขยัน สภาพร่างกายดีกว่า ชอบไปที่ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทย ไฟนี้จะเบียดเอาชนะเด่นพรเพชรเอกปัตตานีไปได้มาดูมวยคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกของรายการ เดชภานุสพงษ์อมร พบกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย จะชกกันในพิกัด 112 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง เดชภานุสพงษ์อมร นักชกวัย 19 ปีจากสุราษฎร์ธานี สูง 175 เซนติเมตร เดชภานุเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาว เป็นมวยฟอร์มสด ประเภทดักเตะดักเสียบดักแทง ขวางหน้าป้ายหน้ายัดไส้แรง เตะนำค้ำแทง ประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บ ศอกระยะประชิดอันตราย หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยสพงษ์อมรสถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 3 ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่จังหวัดสตูล ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย เป็นนักมวยรุ่นน้องชกวัย 16 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ สูง 172 เซนติเมตร เพชรนพเดชเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาว ประเภทเตะขวาต่อยขวา ดักเตะดักแทงวงในก็มีขวางหน้าคำแทง ประเภทฝีมือได้เข่าได้ สูงยาวเข่าดี ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนพเดชมวยไทยยิมจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 3 แพ้ 2 3 ไฟท์ล่าสุดชนะน็อกยก 2 เพชรเมืองทองสพงษ์อมรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา สดเจอสดสำหรับมวยคู่นี้เดชภานุเป็นรุ่นพี่ กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ประเภทมวยเข่าสูงยาว ดักเสียบดักแทงเก่าเกม เป็นมวยฟอร์มสดในขณะที่เพชรนพเดชเป็นรุ่นน้องประเภทสูงยาวรูปร่างดี ประเภทเตะปล้ำค้ำแทงเข่าแหลมแทงเจ็บ มวยคู่นี้ทรงมวยทางมวยคล้ายๆกัน แลกเข่ากันสนุก รูปร่างใกล้เคียงกันจะชกในพิกัด 112 ปอนด์ ชอบไปที่เดชภานุสพงษ์อมรเป็นรุ่นพี่กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า แลกเข่าทีต่อทีดอกต่อดอก ดูว่าลูกเหลี่ยมลูกเก่าลูกแก้เกมเดชภานุจะดูดีกว่า ไฟนี้ชก 112 ปอนด์เดชภานุจะเต็มเวทกว่า ส่วนเพชรนพเดชไฟนี้ปล่อยเวทขึ้นมาดูว่าเสียเปรียบเวทแรงปะทะชอบเดชภานุสพงษ์อมรไฟนี้จะเอาชนะเพชรนพเดชมวยไทยไปได้ มาดูมวยคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย พันศักดิ์ววรรณทวี พบกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์จะชกกันในพิกัด 128 ปอนด์ @PAK24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ เชียร์มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย @PAK24 มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูที่นักมวยมุมแดงพันศักดิ์ววรรณทวี นักชกวัย 24 ปีจากจังหวัดชัยภูมิ สูง 167 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อย 62 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์พันศักดิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทเตะขาต่อยหมัด เตะหนักต่อแรงเก่าเกม วงในล็อกรัดปล้ำค้ำแทง ศอกสับศอกสวนอันตราย ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัด สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 4 แพ้ 1 3 ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนพลังบุญแอสสันป่าตองที่วันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพแพ้น็อกยก 3 แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ที่วันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นักชกวัย 24 ปีจากจังหวัดชุมพร สูง 172 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อย 62 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟท์เพชรน้ำหนึ่งเป็นมวยไฟเตอร์อาวุธครบเครื่อง เป็นมวยขวาบู๊เปิดเกม ประเภทเตะขวาต่อยขวากล้าแลกกล้าสวน อาวุธหลากหลายเก่าเกม ประเภทนอกได้ในดี ซ้อมที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์จังหวัดระยอง สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 2 แพ้ 3 3 ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟท์ล่าสุดชกแก้มือ แพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย พันศักดิ์เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง ประเภทดักเตะดักต่อยวงในปล้ำค้ำแทงในเหนียวแน่นศอกสับศอกสวนอันตราย ชกที่เวทีมวยช่อง7สีถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น ประเภทฝีมือได้เข่าได้ หลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกม ส่วนเพชรน้ำหนึ่งเป็นมวยมาแทน การเตรียมตัวฟิตซ้อมดูเป็นรอง ไม่ชินกับการชกกลางวัน ชอบไปที่พันศักดิ์ววรรณทวี เป็นมวยในรายการ การเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่า ชกที่เวทีมวยช่อง7สีเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น ฝีมือวงนอกได้เปรียบ วงในก็ดูแข็งแกร่ง ที่ต่อทีดูเก่ากว่า ได้เปรียบทุกขุม ไฟนี้พันศักดิ์ววรรณทวี จะเอาชนะเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไปได้ มาสรุปกันอีกครั้ง คู่ที่ 1 ชอบไปที่บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มต้นหนักแรงกว่ามีลุ้นนับน็อกมีรายการชกกลางวันอยู่เป็นประจำมีความคุ้นชินกับเวทีมากกว่าไฟนี้จะเอาชนะในฮอกราชานนท์ไปได้คู่ที่ 2 ชอบไปที่ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยชกกลางวันอยู่เป็นประจำมีความคุ้นชินกับเวทีแลกกันทีต่อทีธาตุมวยดีกว่าร่างกายแกร่งทั่วแผ่นไฟนี้ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยจะเอาชนะเด่นพรเพชรเอกปัตตานีไปได้คู่ที่ 3 รองคู่เอกชอบไปที่เดชภานุสพงษ์อมรกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเต็มเวทกว่าไฟนี้จะเอาชนะเพชรนพเดชมวยไทยไปได้คู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการชอบไปที่พันศักดิ์ววรรณทวีฝีมือดีกว่าเป็นมวยในรายการมีความพร้อมมากกว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นไฟนี้จะเอาชนะผู้มาเยือนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไปได้ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวยเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ 21 กันยายน 2568 คู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วันอาทิตย์บ่าย2 โมงต่อหันหน้าเข้าจอชมมวยตู้มวยไทยเจ็ดสีมีมายาวนานชมสดสดนักเทิง สี่คู่มวยไทยอาวุธจะครบเครื่องมาเท้าเข้าศอกออกกันนัวรัวรวยนักสั่งนักสู้ลูกผู้ชายยังที่มวยในตำนานสืบสานมรดกไทย ดังไกลทั่วโลกมวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความมันตีกันตู่แตกหน้าแหกอีกแล้วเธอต้องดูต้องชมสดสดนะเธอ
Okay.